การใช้งานกล้อง Total Station สไลด์ขากล้องทั้งสามขาขึ้นมา โดยที่ให้เพจของกล้องอยู่ในระดับสายตาของผู้ส่อง แล้วทำการล็อก กางขาทั้งสามขาของขากล้องออก โดยให้ระดับของเพจอยู่ในระดับสายตาของผู้ส่อง และเพจอยู่ในระดับ แล้วทำการเหยียบขาทั้งสามกล้องด้วยเท้าเพื่อความมั่นคงก่อนนำกล้องมาตั้ง นำกล้องมาตั้งบริเวณเพจของ กล้อง แล้วทำการล็อกกล้องให้ติดกับเพจ โดยที่ล็อกกล้องไม่ต้องแน่นมาก เพื่อง่ายต่อการถอด การปรับระดับฟองกลม โดยเราจะปรับฟองกลมให้อยู่บริเวณกึ่งกลาง เราสังเกตบริเวณของฟองกลม ถ้าฟองกลมอยู่ บริเวณขาไหน เราจะสไลด์ขานั้นลง โดยการปรับฟองกลมนะครับ จะมีความนานนิดนึง ต้องใช้เวลาในการปรับดังภาพ ในการปรับฟองกลมนะครับ ต้องระวังอย่าให้การสไลด์ ลงมากนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้กล้องหลุด ในการปรับขาแต่ละขานะครับ เราจะ เล็งฟองกลมด้วยว่า ได้ระดับหรือยัง ดังภาพนะครับ จะเห็นว่าฟองกลมอยู่ระดับ ในวงกลมพอดีแล้ว แสดงว่าได้ระดับแล้วนะครับ ต่อไป จะเป็นการปรับระดับของฟองยาวนะครับ โดยฟองยาวนะครับ เราจะปรับระดับโดยปรับตัวระดับตัวปรับระดับของฟองยาวนะครับ จะปรับทีละหนึ่งคู่ โดยจะหมุนเข้าก็หมุนเข้าทั้งคู่ และถ้าหมุนออกก็จะหมุนออกทั้งคู่นะครับ เมื่อเราปรับระดับของฟองยาวนะครับ ได้กึ่งกลางและจะทำการหมุน เก้าสิบ องศา เพื่อทำการรีเช็คอีกครั้งหนึ่งว่าที่เราปรับระดับในครั้งแรกได้หรือไม่ได้นะครับ โดยในการปรับระดับของฟองยาวนะครับ เราจะทำการปรับทีละคู่ โดยปรับทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ และทำการรีเช็คเหมือนเดิม โดยการหมุน เก้าสิบ องศาของคู่คู่นั้นๆนะครับ และในการปรับระดับฟองยาว จะค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะครับ ดังภาพเมื่อการตั้งกล้องทำการเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เราจะทำการเซตศูนย์ โดยเราจะส่องกล้องไปที่ปริซึมหรือหมุดหมุดนั้นที่เราจะเซตศูนย์นะครับ โดยเล็งแนวเสร็จแล้วเราทำการล็อกกล้องครับเมื่อเราได้เล็งแนวเสร็จจะทำการเซตศูนย์โดยการกดปุ่ม เอฟ สาม นะครับ จะเห็นได้เข้าฟังก์ชันศูนย์เซตต่อไปเป็นการวัดระยะครับ จะทำการกดฟังก์ชันที่ เอฟ หนึ่ง เป็นฟังก์ชันของ distance จะวัดระยะจากการตั้งกล้องจุดที่ตั้งกล้องนะครับ ไปยังหมุดหรือปริซึมที่เราได้สร้างไว้จุดๆนั้นนะครับต่อไปจะเป็นการวัดระยะของมุมตึกนะครับ โดยเราจะคลายกล้องและส่องไปยังตึกนะครับ และทำการเล็งแนวในแนวที่เราจะวัดระยะ และองศาที่เราจะวัดนะครับ เมื่อเล็งแนวเสร็จแล้วทำการล็อกกล้องนะครับ กดที่ฟังก์ชัน เอฟ หนึ่ง distance กล้องก็จะประมวลผลบอกระยะและองศานะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ